คุณลูกค้ารอคันนี้กันอยู่หรือเปล่าคะ มาเลยค่ะลำดับที่ เก้าสิบ Harley-Davidson ค่ะ รถกา เอ บี เอส ปีจดทะเบียนสองพันยี่สิบสี่ แปด ขอใครจะช้าง สองศูนย์ห้าหก มาพร้อมกับ บี เอส ซี
มาลูกค้าสำหรับวันนี้มีท่านใดรออยู่ไหมคะเรียนเชิญชมรถก่อนได้ค่ะลำดับที่ เก้าสิบสำหรับวันนี้ค่ะเล่นนิสสันลูกค้ารถไกด์ เอ บี เอส ค่ะรถปี ยี่สิบสามจุดปี ยี่สิบสี่ ปียังใหม่อยู่ลูกค้าตัวรถสีดำยอดนิยมสำหรับวันนี้ค่ะ บี เอส ซี มีให้ด้วยมีท่านใดสนใจไหมคะราคาเปิดประมูลเพียง เจ็ดแสน บาทเช่นค่ะ
เจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสน บาทราคานี้ลูกค้ากดได้เลยซื้อได้อยู่แล้วขอบคุณมากค่ะราคาไปได้ต่อแน่นอนลูกค้าได้มากกว่านี้เช่นได้ค่ะ
ออนไลน์
สองพัน สี่พัน ราคาไปสอดได้ หกพัน ราคาสบิได้ค่ะ เจ็ดแสนแปดพัน บาทแล้วนะสตาร์บิได้ได้มากกว่านี้ลูกค้าราคายังไปได้อยู่นะได้มากกว่าเช่นได้ค่ะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาท สองพัน สตาร์บิได้ได้มากกว่านี้เช่นยกได้นะคะด้านล่างขา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หกพัน สตาร์บิได้ค่ะ เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดสองศูนย์ ราคาเปลี่ยนสู้ต่อได้ราคามากกว่านี้เช่นได้ค่ะ สองพัน สี่พัน สตาร์บิได้ค่ะ สองหก ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาท แปดพัน ราคาเปลี่ยนค่ะ เจ็ดสองแปด ราคาตอนนี้สู้ต่อยกได้นะคะด้านล่างขา เจ็ดสองแปดสามศูนย์ ราคาเปลี่ยนสู้ต่อไปได้ค่ะ สามสอง ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทราคาตอนนี้ลูกค้ารถไกลเก้าลานประมูลมาแล้วหากท่านสนใจลูกค้าแข่งขันราคาสามารถยกได้หน้าลานค่ะได้มากกว่านี้เช่นได้ค่ะ เจ็ดสี่ศูนย์สามได้ได้เช่นได้ค่ะ เจ็ดสี่สองสี่สี่ ราคาเปลี่ยนสามได้ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันสามไหมคะตามราคาได้ค่ะ เจ็ดสี่หกสี่แปด ราคาเปลี่ยนสามได้ค่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทราคาถึงสามได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน ราคาตอนนี้ สี่พัน ราคาเปลี่ยนสักกดมาได้เลยนะ หกพัน ราคาสู้ค่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน สู้ต่อไหมคะได้มากกว่านี้เช่นได้ค่ะ ห้าแปดหกศูนย์ ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทราคาตอนนี้ สองพัน ราคายังสู้ เจ็ดแสนสองหมื่นหกสี่พัน ราคา เจ็ดหกหกสามได้ เจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน สู้ต่อไหมคะได้มากกว่าเช่นได้ค่ะ แปดพัน ราคาเปลี่ยนค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทสู้ต่อบิดได้ สองพัน ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน สู้ต่อไหมคะ สี่พัน ราคาสู้ค่ะ หกพัน ราคาเปลี่ยน เจ็ดเจ็ดหก ราคาตอนนี้ แปดพัน ราคาสู้ แปดศูนย์ ราคาสู้สามได้ เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทสู้ต่อไหม สองพัน ราคายังสู้ลูกค้าสามารถแข่งขันราคาได้เลยนะสามารถตรวจสอบราคาก่อนกดก่อนยกด้วยนะราคานี้เป็นที่ เจ็ดแปดแปด สามได้ เก้าศูนย์ ราคาเปลี่ยนค่ะ ได้มากกว่าดิฉันได้เลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท สองพัน ราคาสู้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน ราคาตอนนี้ สี่พัน ราคาเปลี่ยน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน สามได้ค่ะ เก้าหก ราคาสามได้ค่ะ เจ็ดเก้าหกเก้าแปด มาแล้ว แปดแสน มาแล้วสู้ต่อบิดได้ แปดแสน บาท สองพัน สามได้ แปดแสน บาท สองพัน สี่พัน สามได้ แปดแสนหกพัน ราคานี้ แปดพัน ราคาสู้ แปดแสนแปดพันบาทสู้ต่อไหมคะได้หมดกดได้เลยค่ะ หนึ่งศูนย์ ราคาเปลี่ยน แปดแสนหนึ่งหมื่นบาทสู้ต่อบิดได้ แปดแสนหนึ่งหมื่นบาท สองพัน ราคาเปลี่ยน แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นับหนึ่งสี่พัน
นับหนึ่ง
ราคายังสู้อยู่สู้ต่อบิดได้ได้มากกว่านี้กดได้เลยนะลูกค้าได้มากกว่านี้ดิฉันได้ค่ะ แปดหนึ่งหก ราคาตอนนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สู้ต่อบิดได้ หนึ่งแปด ราคาเปลี่ยน แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราคาตอนนี้อีกไหมไหมคะตามราคาได้ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราคาตอนนี้ลูกค้ากดได้อยู่นะได้มากกว่านี้ดิฉันได้ สองศูนย์ ราคาเปลี่ยนราคาก็ยังไปได้ได้มากกว่าดิฉันได้ค่ะ แปดสองสอง ราคาเปลี่ยนสต่อบิดได้ แปดแสนสองหมื่นสองพัน สู้ต่อบิดได้ค่ะ แปดแสนสองหมื่นสองพัน ราคาตอนนี้สู้ต่อบิดได้ตามราคาได้ แปดแสนสองหมื่นสองพัน ปีก็ยังได้ แปดแสนสองหมื่นสองพัน แปดแสนสองหมื่นสองพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสองหมื่นสี่พัน ราคาเปลี่ยนสู้ต่อกดได้ตามราคาได้ได้มากกว่าดิฉันได้เลยลูกค้าไหมก็หมื่นสี่กว่ากิโลนะได้มากกว่าดิฉันได้ค่ะ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน สู้ต่อไหมคะ สามศูนย์ ราคาเปลี่ยน แปดแสนสองหมื่นบาทสู้ต่อบิดได้ค่ะ แปดแสนสองหมื่นบาทราคาตอนนี้สู้ต่อบิดได้ แปดแสนสองหมื่นบาท สองพัน ราคาสู้ แปดแสนสองหมื่นสองพัน ราคาตอนนี้ต่อบิดได้ แปดแสนสองหมื่นสองพัน แปดแสนสองหมื่นสองพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนับสองสี่พัน
นับสอง
ราคาเป็นสบิดได้ แปดแสนสามหมื่นสี่พัน แปดแสนสามหมื่นสี่พัน หกพัน สบิดได้ได้มากกว่านี้ลูกค้าสามารถกดราคาได้เลยนะตรวจสอบราคาก่อนกดกันได้ลูกค้าสามารถแข่งขันราคาเข้ามาได้เลยนะลูกค้าค่ะตอนนี้ไปแล้วที่ แปดแสนสี่หมื่น บาท หากสู้ได้มากกว่าเรียนได้ค่ะแปดแสนสี่หมื่นสองพันสู้ต่อ bid ได้แปดแสนสี่หมื่นสองพันราคาตอนนี้สู้ต่อไหมคะได้มากกว่านี้เรียนได้ค่ะแปดแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันสู้ต่อ bid ได้แปดแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันราคาตอนนี้ต่อ bid ได้ค่ะแปดสี่หกได้มากกว่านี้ไหมคะสี่แปดราคาเปลี่ยนอีกสมัยก็ยังซื้อได้อยู่แล้วค่ะห้าศูนย์ราคาเปลี่ยนแปดแสนห้าหมื่นบาทสู้ต่อ bid ได้ค่ะแปดแสนห้าหมื่นบาทสองพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อ bid ได้แปดแสนห้าหมื่นสองพันสู้ต่อไหมคะสี่พันราคาสู้แปดแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะได้มากกว่านี้เชียนได้แปดแสนห้าหมื่นหกพันแปดพันสู้ต่อ bid มา ได้มากกว่าเรเชนได้ค่ะแปดแสนหกหมื่นแล้วค่ะสองพันสามได้แปดแสนหกหมื่นสองพันสี่พันสู้ต่อบิดได้ค่ะแปดแสนหกหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนแปดแสนหกหมื่นหกพันสู้ต่อบิดได้ค่ะแปดแสนหกหมื่นหกพันแปดพันราคาสู้อีกไหมไหมคะราคาก็ยังได้อยู่ลูกค้าเจ็ดศูนย์ระเปลี่ยนแปดแสนเจ็ดบาทสู้ต่อบิดได้แปดแสนเจ็ดบาทราคาสู้ต่อบิดได้แปดแสนเจ็ดบาทแปดแสนเจ็ดบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองสองพันออนไลน์ก็ยังสู้มาสู้ต่อบิดต่อราคาได้ค่ะสี่พันราคาเปลี่ยนแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะตามราคาได้ค่ะแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง
แปดแสนแปดหมื่นบาทราคาเป็นสวิตได้แปดแสนแปดหมื่นบาทราคาตอนนี้สู้ต่อไหมคะตามราคาได้แปดแสนแปดหมื่นบาทราคาตอนนี้แปดแสนแปดหมื่นบาทแปดแสนแปดหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนแปดแสนแปดหมื่นสองพันแปดแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันราคาสู้แปดแสนแปดหมื่นสี่พันราคาตอนนี้สบิดได้ไปได้อยู่แล้วลูกค้าหาแปดแสนแปดหมื่นสี่พันราคาตอนนี้สบิดได้แปดแสนแปดหมื่นสี่พันราคาตอนนี้สบิดได้แปดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดแสนแปดหมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นสบิดได้แปดแสนแปดหมื่นหกพันราคาตอนนี้สู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะได้มากกว่าเชียร์ได้ค่ะแปดแปดแปดราคาสบิดได้เก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนแปดแสนเก้าหมื่นบาทสู้ต่อไหมคะตามราคาได้ได้มากกว่าเชียร์ได้แปดแสนเก้าหมื่นบาทราคาตอนนี้เก้าสองราคายังสู้อยู่ลูกค้าราคายังไปได้แน่นอนค่ะแปดเก้าสองเก้าสี่ราคานี้สบิดได้ค่ะแปดเก้าสี่สู้ต่อบิดได้ตามราคาได้ค่ะแปดแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดแสนเก้าหมื่นหกพันราคาเปลี่ยนแปดเก้าแปดราคาสู้ต่อบิดได้ค่ะแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันราคาตอนนี้อีกหมายมาค่ะลูกค้าค่ะอีกสมัยกดได้กดเลยเก้าแสนบาทมาแล้ว ได้มากกว่าเชียนได้ร้านก็ยังซื้อได้ลูกค้าราคานี้สภาพนี้ไม่ขนาดนี้และปีขนาดนี้ราคาก็ยังไปต่อได้เก้าแสนบาทสู้ต่อบิดได้ตามราคาได้ได้มากกว่าเชียนได้ค่ะเก้าแสนบาทนะตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์สู้ต่อบิดได้ได้มากกว่าเชียนได้ค่ะเก้าแสนบาทสู้ต่อบิดได้ตามราคาได้เก้าแสนบาทราคาตอนนี้ลูกค้ากดต่อไหมคะเก้าแสนบาทเก้าแสนบาทเก้าแสนบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
เก้าแสนบาทนับสองค่ะสองพันราคายังสู้มาค่ะไปต่อได้เลยเก้าแสนสองพันบาทสู้ต่อบิดได้เก้าแสนสองพันบาทเก้าแสนสองพันบาทนับหนึ่งเก้าแสนสี่พันสู้ต่อบิดได้เก้าแสนสองบาทสู้ต่อบิดได้ได้มากกว่าใช่ไหมคะเรียนได้ค่ะหกพันราคาเปลี่ยนเก้าแสนหนึ่งพันบาทสู้ต่อบิดได้เก้าแสนหนึ่งพันบาทเก้าแสนหนึ่งพันบาทแปดพันราคายังสู้บิดได้เก้าแสนแปดพันบาทหนึ่งศูนย์ราคาเปลี่ยนเก้าแสนหนึ่งบาทสู้ต่อบิดได้เก้าแสนหนึ่งพันบาทเก้าแสนหนึ่งพันบาทนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนับสองเก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาตอนนี้ออนไลน์ลูกค้าหาสองพันราคาก็ยังสู้ไปได้อยู่แล้วลูกค้าหาเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคานี้สี่พันราคาเปลี่ยนสู้ต่อบิดได้เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคานี้ต่อบิดได้เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่บาทราคาตอนนี้ที่สามศูนย์ห้าหกห้าสู้ต่อไหมคะท่านค่ะได้บอกนี้ยังซื้อได้นะได้บอกนี้เรียนรีบกดได้เลยนับสามไปแล้วพลาดนะคะเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทราคาตอนนี้สู้ต่อไหมกดได้กดเลยได้หมดเชียนได้เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันราคาก็ยังสู้มาค่ะสู้ต่อได้เลยเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันราคาตอนนี้ค่ะลูกค้าขาแปดพันราคาเปลี่ยนมีก็ยังได้สีก็ได้ไม่ก็ได้ลูกค้าราคานี้ได้มากกว่านี้เชียนได้ค่ะเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสู้ต่ออีกไหมไหมคะตามราคาได้เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่งค่ะ
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนับสองค่ะ
นับสองค่ะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทราคาตอนนี้ออนไลน์ลูกค้าใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์ห้าหกห้าสู้ต่อไหมคะอีกไม้สองไม้ก็ยังซื้อได้ได้มากกว่านี้เชียนได้ ราคาตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์นะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทที่ออนไลน์ สามศูนย์ห้าหกห้า นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ราคาตอนนี้ที่คุณลูกค้า ออนไลน์ค่ะ นับ สามไหมค่ะ
ตกลงขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หมายเลข สามศูนย์ห้าหกห้า สามศูนย์ห้าหกห้า ประมูลได้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ